ถ้าใครกำลังมองหาร้านเติมเกมดีๆนี่เลยครับร้าน Elasticshop มีทั้งบริการเติมเกมมากมาย เกมไว้ออนไลน์ ROV และเกมอื่นๆอีกมากมาย ไม่ต้องห่วงความปลอดภัย เพจจริงต้องผู้ติดตาม 70,000 เท่านั้น ปลอดภัยหายห่วง รวดเร็วทันใจ อย่าลืมมาใช้บริการ Elasticshop ด้วยนะครับ โอเคครับผมก็กราบสวัสดีทุกคนด้วยนะครับ วันนี้เราก็อยู่กับช่อง NamDaeng นะทุกคน วันนี้ NamDaeng ก็ได้มาทำคลิปนะครับรีวิวตามสัญญานะครับ ก็คือผมเติมเงินเป็นที่เรียบร้อยแล้ว 20,000 ทองนะครับ เพื่อในคลิปนี้เลย เห็นคนกดไลค์เยอะมากเลยครับคลิปวิดีโอนี้ที่ผมบอกว่าถ้าคนกดไลค์เยอะผมจะทำคลิปรีวิวรถคันใหม่ให้นะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่าว่าเป็นยังไงครับทุกคน ตอนนี้ผมมีทอง 20,000 ทองเลยคนดู ผมเติมมาเรียบร้อยแล้วโอ้โหผมไม่รู้ว่าผมหมดกับเกมนี้กี่บาทแล้วนะคนดู เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมต่อกดไลค์กดติดตามให้ผมด้วยแล้วกันนะ ขอคนละ1ไลค์นะเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมนะครับทุกคน เดี๋ยวเราก็มาดูรถคันใหม่ดีกว่านะครับว่ามีรถอะไรบ้างนะครับ นี่เลยครับอย่างแรกเลยรถคันนี้โคตรแพงเลย 5,500 ทองนะครับรถคันนี้แต่มันนั่งได้4ประตูนะนี่เห็นไหม4ประตูนั่งได้4คนนะครับเราก็จะทำการ ซื้อสิครับรออะไรอ่ะ 5,500 ทองโอเค เดี๋ยวดูกันว่าแต่งอะไรได้บ้างนะครับโอเคอุ้ยแต่งถูกนะ260ถูกนะเดี๋ยวผมว่าจะแต่งล้อไฟนะคนดูโอเคล้อไฟไปเลยโอเคเราใส่เรียบร้อยแล้วแต่งหน้าแต่งหลังสปอยเลอร์หลังนะแต่งได้นะคนดูแต่งได้ไฟใต้ท้องรถก็แต่งได้หมดทุกคันนะโอเคแต่งได้นะคันนี้แต่งได้ ต่อไปก็รถคันไหนอีกวะรถคันใหม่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 คันนี้ป่ะคันใหม่อันนี้คือผมซื้อเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ผมน่าจะแต่งกันนะคันนี้ล้อไฟ ล้อไฟที่4เรียบร้อยแล้วคันนี้ก็เป็นรถไฟฟ้านะนั่งได้4ประตูเหมือนกันนะคนดูผมจำไม่ได้ว่าราคามันกี่บาทนะคนดู ต่อไปก็เจ้ารถคันนี้ป่ะน่าจะมาใหม่นะคันนี้ผมว่าน่าจะมาใหม่นะครับผมก็ทำการซื้อเลยครับนี่เราก็ซื้อมาให้หมดเลยนะครับแล้วเราก็จะแต่งล้อไฟนะนี่ล้อไฟอันที่4นะครับล้อไฟ260ทองนะเฮ้ยเดี๋ยวนี้รถราคามันถูกนะแต่งอ่ะปกติมันจะ400 500เลยนะคนดูเรียบร้อยเราซื้อมาเรียบร้อยแล้วมันน่าจะมีคันนี้แล้วก็คันนี้แล้วก็คันนี้หรือเปล่าวะมีแค่3คันเองเหรอน่าจะใช่นะทุกคนผมจำไม่ได้ว่ามีคันไหนบ้างน่าจะมีแค่3คันนะโอ้คลิปนี้ผมหมดเยอะมากเลยนะคนดูเป็นพันอะเป็นพันอะคนดูเป็นพันอะก็กดไลค์กันเยอะๆนะจะได้มีคลิปแบบนี้อีกนะครับอยากให้ผมทำคลิปอะไรต่อก็คอมเมนต์ได้เดี๋ยวเราก็ไปดูในเกมกันดีกว่าว่าเป็นยังไงครับคนดูโอเคครับเราก็เข้ามาในเกมเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคนดูอันนี้คือผมย้ำว่าผมแต่งล้อไฟอันที่4หมดทุกคันนะที่ผมรีวิวนะครับนี่เรารีวิวเจ้ารถคันนี้กันเลยอันนี้คือผมจะทดสอบรถคันนี้ก่อนนะเพราะน่าจะราคาถูกที่สุดนะครับโอเคเราซ่อมก่อนเลย โอเคผมซ่อมแล้วไปทดสอบ speed กันความเร็วต้นนะครับก็พอใช้ได้นะครับรถไฟฟ้าแต่มันนั่งได้4ประตูนะความเร็วนะครับอยู่ที่ประมาณ282 283 282 283นะครับประมาณนี้เลยคนดูรถคันนี้นะครับก็ตัดสินใจกันซื้อนะครับว่าเป็นยังไงนะอันนี้คือผมซื้อมาให้ดูแล้วโอ้ถามว่าเปลืองไหมก็เปลืองนะ เปลืองมากเลยแต่เราก็ต้องลงทุนเนาะซื้อเนาะคนดูเพื่อแบบให้คนดูแบบตัดสินใจนะครับถามว่าทำคลิปได้อะไรนะครับเพื่อให้คนดูตัดสินใจนะครับคนดูโอเคเดี๋ยวเราก็เบิกรถคันต่อไปครับนี่รถมาแล้วผมว่ารถคันนี้ก็แบบเท่นะไปทรงหน้าอยู่นะ ผมว่ามันน่าจะหนักตูดนะคิดว่านะอันนี้คือขับครั้งแรกเลยนะผมคิดว่าน่าหนักตูดว่าและหนักตูดครับมันหนักตูดอะคนดูรถคันนี้หนักตูดหน่อยเสียงเงียบนะเสียงเงียบนะคนดูเสียงเงียบนะคันนี้แต่ความรู้สึกว่ามันหนักตูดนะคันนี้หนักตูดไปหน่อยเร็วมากเร็วมากผมว่ามันเร็วมากวิ่งไป300แล้วคนดู305 304ความแรงมันก็พอใช้ได้นะแรงเลยแหละ304 305คนดู306แต่มันรู้สึกว่ามันหนักตูดไปหน่อยนะครับคนดูก็ตัดสินใจได้นะครับเห็นปะหนักตูดมากหนักตูดมากอันนี้เราก็รีวิวเสร็จเรียบร้อยแล้วหนักตูดนะผมคิดว่าหนักตูดใช่ปะ หนักตูดเลยอ่ะคันนี้หนักตูดมากเพราะท้ายมันใหญ่นะ ต่อมานะครับก็คือรถที่แพงที่สุดในเกมเลยโอ้โห โลลอยโซโลลอยโลลอยเขาเรียกว่าโลลอยปะวะเออนั่นแหละดูดิ โคตรแพงอ่ะแพงมากครับคันนี้โลลอยโซโลลอยเออนั่นแหละโคตรแพงเลยนี่เป็นไง ดูแบบสาวๆกรี๊ดอ่ะอันเนี้ยสาวกรี๊ดจัดอ่ะ รถ4ประตูด้วยรับสาวได้3คนเลยนะคนดูความรู้สึกเดียวนะครับเลี้ยวง่ายนะแต่ความเร็วรู้สึกว่า ทำไมมันได้แค่นี้วะ เฮ้ย190เองเหรอผมว่ามันได้แค่หรูว่ะคันนี้ <laughs> มันได้แค่หรูจริงว่ะคันนี้คนดูเหมือนแบบเอาง่ายคือเหมือนรถมาเฟียเว้ยคันนี้แบบเราขับไปไหนคือแบบเท่อะเอาง่ายมันเท่เว้ยมันได้เท่เว้ยคนดูมันเหมือนแบบได้รวยอะเอาง่ายแบบเท่อะคันนี้ มันไม่แรงหรอกแต่มันได้เท่แล้วก็ราคาแพงเออไม่รู้ว่าอนาคตข้างหน้าเขาจะปรับลงหรือเปล่านะมันวิ่งได้190เองอะอันนี้คือผมทดสอบให้แล้วมีคนน่าจะขอเยอะเหมือนกันแหละรีวิวเจ้าสโลลอยสโลลอยเออนั่นแหละโอ้โหเป็นไง เรียบร้อยผมรีวิวเรียบร้อยแล้วเป็นไง สมใจอยากหรือยังอะ <laughs> โอ้โห แต่แรงนะแรง190อะแต่มันได้สวยไงสาวๆชอบนะครับรถคันนี้ ก็คลิปนี้นะครับก็มีประมาณนี้แหละคนดูมี3คันผมคิดว่าน่าจะมี3คันนะรถไม่ใช่รถพิเศษนะรถปกตินะคนดู3คันนี้ทุกคนคิดว่าคันไหนที่ดีที่สุดก็ลองคอมเมนต์ทีนะครับว่าคันที่1คัน2คัน3นะครับแต่ผมความรู้สึกนะผมให้ เนี่ยรถคันนี้เจ้ารถคันนี้มันเท่เว้ยมันรู้สึกว่ามันเท่อะเนี่ยมันแบบรู้สึกว่ามันหรูอะมันมาเฟียมาเฟียแก๊งๆอะมันไม่กันกระสุนนะเว้ยรถคันนี้ไม่กันกระสุนนะถ้าผมว่าอนาคตมันน่าจะกันแบบ RPG ได้ปะแบบเป็นหุ้มเกราะอะโลลอยหุ้มเกราะแบบเนี้ยแบบนั้นคนน่าจะซื้อเยอะนะแบบโลลอยหุ้มระเบิดไปนะดูดิ อันนี้คือมันไม่หุ้มนะครับมันไม่หุ้มนะแต่ถ้ามันแบบมันหุ้มมันจะเท่มากเลยราคาก็แพงเนาะมันน่าจะหุ้มเกราะหน่อยเนาะแบบกัน RPG แบบเนี้ยคนจะได้ซื้อนะครับผมไม่รู้ว่าก็ถ้า GM ดูอยู่นะครับก็ปรับให้โลลอยแบบเป็นแบบกันกระสุน RPG ยิงได้5นัดอะไรประมาณเนี้ยผมว่าแจ๋วเลยคนน่าจะซื้อเยอะเลยนะครับเอาไว้แบบวอลแก๊งประมาณนี้คนดูก็ถ้าใครชอบคลิปนี้นะครับก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับคลิปนี้ลงทุนเยอะเหมือนกันนะครับตอนนี้เหลือหมื่นทองแล้วไม่รู้จะทำอะไรต่อนะอาจจะเอาแบบไปทำ EP หน้านะครับทำคลิป EP หน้าแล้วกันเนาะเก็บไว้แล้วไม่ซื้อหมดนะครับเพราะตังค์จะหมดแล้ว EP หน้าอยากให้ทำคลิปอะไรต่อนะครับก็คอมเมนต์ใต้ล่างคลิปนี้ได้เลยนะคนดูแล้วเจอกันครับทุกคนฟู
คุณน่ะนางเอก ผมนะตัวร้าย ตอนจบคุณก็รู้ผมก็ต้องตาย กลับตัวกลับใจมันก็คงไม่ทัน ถ้าผมเป็นคนดีหนังเรื่องนี้ก็คงไม่มันเดะเอาเดะยอมตายเพื่อคุณทำไงได้ผมก็ได้แค่เนี้ยเดะเนี้ยเดะสไปเดอร์แมนกับแมรี่เจก็ต้องอยู่ด้วยกันนะเดะเธอมี